สวัสดีครับพ่อแม่อ้ายน้องป้องปาย พ้อกับอ้ายโยโสตายบายของแซ่บๆอีกแล้วเด้อครับ มื้อนี้ครับ มา บ้านหมู่เจ้าเคยมีบ่เนี่ย แกงเส้น แกงเส้น สูตรอุดรอีกคือเก่าละ กินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย พ่อแม่เฮ็ดให้กิน เกิดมาก็พ้อโลด มา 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 บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าละพี่น้อง มา นี่ ฮ้อนๆอยู่พี่ๆ โอ้ย ไก่เปื่อยๆ เลือดน่องไก่ ปีกไก่เด้อ ใส่เบิดซุอย่างล่ะ ลูกชิ้นลูกหยังเนี่ยเนาะ อ่ะ เติมเครื่องจักหน่อยก่อนเนาะ ชูรสพี่น้อง ใส่พริกไทยลงไปเนาะ น้ำปลาจักหน่อย เดี๋ยวค่อยบ่พอค่อยเติมเอาใหม่เนาะ ใส่เหยาะไปก่อน อ่ะ น้ำตาล น้ำตาล เพิ่มรสหวานจักหน้อยเนาะพี่น้อง อย่าใส่หลาย อ่ะ แล้วก็พริก พริก พริก พริกป่น เอา มักเผ็ดใส่หลาย บ่มักเผ็ดใส่น้อย อ่ะ พอสมควร กะปิ กะปิก็มี หมากพริกก็มีเด้อพี่น้อง แคบหมู ขาดบ่ได้ดอก อ้ายโยพี่ ผักกับผักแกล้ม หลายเป็นตาหน่าย นี่ ใส่ลงไปเครื่องหัวหอม เอา บ่เว้าหลายยายห่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซีม <laughs> เอา โคเลโคเลให้มันเข้ากันจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ น้ำลายไหล หิว เฮ็ดงานมาแล้วก็หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แม่บ้านก็ว่าสิต้มแกงเส้นไว้เปื่อยๆ ไก่เปื่อยๆ แล้วเจ้าก็มากินพอดีนะ อ่ะ ซิม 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 ว่ามันพอดีเลยล่ะ บ่ต้องเติมหยังเพิ่มละเนาะ นะ มักแคบหมูนะ กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับหยังก็แซ่บนะ โรยลงไปเนาะ มาเด้อ พร้อมกันเลยพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินมากินพร้อมกัน เจริญอาหารอีกแล้ว อ้ายโยโสตายนี่สายเส้นอยู่แล้ว อ่ะ บ่หลายยายห่าง คำแรกแหกหมานพี่น้อง ผัก บัวแก้ม สังเกตสูตรอุดรเนี่ย เพิ่นสิแม่นมักพริกกะปิดอก ทั้งกินเส้นสายเส้นเนี่ย มีเส้นมีสายเพิ่นว่า อ่ะ เพิ่มรสชาติแซ่บ แซ่บดีพี่น้อง คือเก่า บ่ได้กินอย่าฟ้าวตาย แกล้มผักไปนำ หลายอย่างเนาะพี่น้อง ทั้งหมากส้มหมากแซว เอาไว้กันเผ็ดเนาะ เพราะว่ากินหมากพริกมันสิเผ็ด โหระพาก็กันท้องอืดท้องเฟ้อเนาะ สมุนไพร แซ่บพี่น้อง แล้วแต่สิใส่ปีกใส่น่องก็ได้เด้อพี่น้อง ไก่ หรือสิเป็นขาหมู หรือสิเป็นแม่นหยังก็ได้เนาะ ที่พี่น้องมัก เนื้อที่พี่น้องมักก็ได้คือกัน เข้ากันคือเก่า ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ มื้อนี้ใช้มือโลดเนาะ มันฉีกยาก ยำกระดูกไก่นี่กรอบๆ เลย กระดูกอ่อนพี่น้อง ลองไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อ บ้านหมู่เจ้าเคยเฮ็ดบ่ ข้อยนี่กินมาแต่น้อย ตั้งแต่สมัยเอาใส่ถุงแล้วกัดก้นดูดเอาพี่น้อง ใส่น่อง ใส่ปีก ใส่ตีนไก่ก็ได้อะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ฮ้อน ฮ้อน มันฮ้อนอยู่พี่น้อง หิวข้าวแฮง ใส่กะปิจักหน่อย เลือด <coughs> เป็นเลือดไก่พี่น้อง ลูกชิ้นก็มี มา มา ผู้ใดเข้ามาแล้วก็หาข้าวหาน้ำมากินพร้อมกันครับ มาฝากพี่ต้อนน้อง ส่วนมากอ้ายโยก็เรื่องเส้นเรื่องสายนี่แหละ มักหลายพี่น้อง ขอฮูบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแฮงเลยฮูบน้ำอะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดง่ายๆ แบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ มักเนื้อไก่ก็ใส่ไก่ เนื้อหมูก็เนื้อมาใส่เนาะ แต่ว่าต้มเปื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตุ๋นเอาน้ำหวานน้ำนัวมัน ไก่หรือหมูก็ได้ หมากพริกหน่วย หมากพริกหน่วย ครับ คือเก่าล่ะ อ้ายโยโสตาย บรรยากาศห้องแคบๆ เปิดพัดลมใส่ ผักปลิวแวะๆ พี่น้องเอ้ย มาหากินตามตาย หมากถั่ว หมากถั่ว หมากถั่วยาวนี่ล่ะ ฝักยาวกรอบๆ ตุ้ยกะปิกะแซ่บ เอา มาถึงท้ายๆ แล้ว อ้ายโยโสตายสิขอฝากพี่ต้อนน้องส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ เป็นเมนูแกงเส้นบ้านเฮาเนาะ สูตรอุดรธานี เอา ส่งท้ายพี่ส่งท้ายน้องด้วยคำนี้ แซ่บๆ นำกัน เจริญอาหารเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้อ้ายโยโสตายก็ขอฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้อ้ายโยโสตายติดตามช่อง และก็ชมคลิปของอ้ายโยโสตาย ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คน อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แกบกินนัว กินลาบงัวคั่วไก่สู่ผู้สู่คน พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ